สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO Toys อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงานเมกาเฮาส์นะฮะกับตัว Look Up นั่นเอง ซึ่งเซตนี้ก็คือจะเป็นกิยูกับชิโนบุนั่นเองนะฮะจะมาเป็นคู่กัน อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่อง นี่อันนี้เป็นด้านข้าง อ่าอันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่าง โอเค เราจะมาแกะ รีวิวกันทีละตัวเลยแล้วกันนะ แกะออกจากกล่องทีละตัวก่อนแล้วกัน อันนี้ชิโนบุก็จะมาเป็นในกล่องใสเหมือนกันแบบนี้ ตัวนี้นะฮะก็คือจะมีเป็นพลาสติกห่อเป็นหน้าหลังมาให้เหมือนกันแบบนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกิยูนะครับ ก็จะมาในกล่องใสแบบนี้เหมือนกัน โอเค แกะดูข้างในกัน อันนี้ก็จะมาเป็นถุงใสประกบหน้าหลังอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะฮะ โอเค ตัวนี้นะฮะ คู่กิยูกับชิโนบุก็คือหัวเนี่ยก็จะสามารถขยับ นะฮะได้เหมือนกัน อ่าแต่นี้ถ้านั่งอันนี้กิยูก็จะเป็นขัดสมาธิมือนึงแตะเข่ามือนึงวางข้างตัว อ่าก็คือจะมาเป็นท่าประมาณนี้ชุดก็คือจะเป็นชุดของเสาหลักของเขาอยู่แล้วนะฮะ รายละเอียดสีผมอันนี้คือเป็นสีปกติสีดำชุด จะลงเป็นครึ่งหนึ่งอันนี้ชุด สีเป๊ะนะฮะสีลงละเอียดค่อนข้างโอเคเลย อ่ารายละเอียดถือว่าน่ารักอันนี้ปั๊มอยู่เป็นด้านล่างตรงนี้นะฮะ นี่ นี่นะฮะหมุนคอได้แต่รู้ถอดออกมาได้แต่ผมไม่ผมไม่อยากลอง อ่าหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นี่ โอเคส่วนอีกตัวหนึ่งอ่าชิโนบุตัวนี้นะฮะก็คือจะเป็นนั่ง ขัดขัดขาขึ้นมาสองข้างแบบนี้ตัวข้างหลังก็คือเป็นชุด ที่ไล่สีเลยนะฮะก็คือเป็นแบบขาวชมพู เขียวนะฮะสามสีไล่ออกมาเลยอย่างนี้อ่า ลงสีรายละเอียดดีมากเลยนะฮะข้างหลังมีผีเสื้อนี่ หน้าตาก็จะเป็นลงแบบบัตรออนที่แก้มด้วยนะฮะแก้มก็คือจะมีเป็นสีชมพูด้วยอันนี้แสงมันอาจจะเข้าเยอะไปหน่อยนึงนะฮะนี่ นะฮะโดยประมาณอย่างนี้ อ่า มีอะไรอีก อ่าชุดนะตัวข้อเท้าก็จะไล่สีเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นปั๊ม อ่าอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับโอเคก็จะคร่าวๆประมาณนี้อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรา หมุนให้ดูนะบนกล่อง นี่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  อันนี้ก็จะเป็นเสาหลักคู่กันนะฮะกับกิยูกับชิโนบุนั่นเอง นี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้นี่ชุบ น่ารักทั้งคู่ครับตัวนี้น่ารักทั้งคู่เหมือนกัน คือ Look Up ผมว่ามันมันเป็นตัวที่น่ารักอะ่ะโดยโดยแบบน่ารักโดยไอ้นี่อยู่แล้วทีนี้ความสูงเนี่ยมันจะ อยู่ประมาณ สิบเอ็ดเซนได้นะฮะคู่นี้ นี่ถึงปลายผมกับถึงผีเสื้อเนี่ยอยู่ประมาณสิบเอ็ดเซนก็จะสูงกว่าเซนที่สุดกับอ่า Inosuke อยู่เซนหนึ่งก็คือไม่เยอะฮะนิดเดียวเอง อ่าฮะอันนี้ก็คือจะเป็นงานของ Mega House กับตัว Look Up นะฮะซึ่งเหมือนกันครับคู่นี้ถ้าซื้อแบบมีกิฟต์มันจะมีเบาะแถมมาให้ด้วยแต่อันนี้เราไม่ได้มีให้นะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้นะฮะกับตัวกิยูกับชิโนบุนั่นเองถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกัน นะครับก็สามารถติดตามได้ทั้งแฟนเพจ Facebook ของ OHHO Toys ของเราหรือว่าในช่อง YouTube ของ OHHO Toys ของเราด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ